โอเคครับเหล้าบ๊วยเนี่ยมีจุดแข็งคืออร่อยหอมหวาน ส่วนจุดอ่อนเนี่ยคือเปิดไม่ออก เปิดไม่ออกทำไงก็ดองใหม่ไปเลยดีครับดองมาเป็นปี อดแดก เอาโหลมาทำความสะอาดลวกน้ำอุ่นแล้วเช็ดให้แห้งครับ ล้างให้สะอาดๆนะครับ ไม่งั้นราขึ้นอดแดกเหมือนกันครับ แล้วมาดูบ๊วยกันนะครับ อันนี้คือบ๊วยเขียว อันนี้เอาไปดองแล้วก็หอมแล้วนะครับ แต่ว่าไม่สู้บ๊วยเหลืองครับ บ๊วยเหลืองเนี่ยหอมแบบหมื่นลี้ถ้าได้บ๊วยเขียวมาเนี่ยเอาไปแช่น้ำสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับให้มันหายฝาด แต่ถ้าเป็นบ๊วยเหลืองเนี่ยเอามาล้างน้ำแล้วเอาขั้วออกโหยไม่เอาขั้วออกได้ป่ะขี้เกียจได้ แต่ว่ามันอาจจะมีราอดแดกนะบอกก่อน ซับให้แห้งแล้วเอาโยนลงในโหลครับ จริง ๆ ถ้าจิ้มเนี่ย ต่างกับแบบไม่จิ้มไหม จำไม่ได้ครับ เวลากินเมาตลอด ไม่ได้โม้ของจริงแต่มีคนบอกว่าเหมือนกันครับ แล้วผมรู้ได้ยังไง <laughs> ทุกคนคิดว่าผมได้สูตรดองแล้วบ๊วยนี้มาจากไหน ผมได้มาจากร้านรุ่นพี่นะครับที่ร้านห้องบ๊วยครับ สั่งเขาทุกปีเสร็จแล้วเทน้ำขมที่ชอบลงไปครับใครเพิ่งเริ่มดองเนี่ยแนะนำของอุ้ยพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนจับก่อนปิดฝาเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดจุดอ่อนนะครับปิดแรปไว้ครับ ได้กินนะแบบนี้ ส่วนแบบที่จะไม่ได้แดกก็คือไม่ได้พันแรปครับดูสภาพคนอะไรมันมีปัญญาดอง